รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยเครื่องสำอางมาร์คอัพ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกูเชื่อนะคะว่าการที่เราได้มาท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆได้มาทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบนั้นจะเป็นการช่วยเติมพลังชีวิตและก็สร้างความสุขให้กับเราค่ะแต่พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็มีกิจกรรมอยู่หลายแบบมากยิ่งเดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวมีหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงนิเวศหรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวชุมชนนะคะแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมกูดก็พาคุณผู้ชมมาที่สุดชายแดนตะวันออกของประเทศไทยเลยนะคะที่อีกหนึ่งพื้นที่พิเศษของอพทค่ะพื้นที่พิเศษหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีการท่องเที่ยวชุมชนที่ขึ้นชื่อมากเลยค่ะโดยเฉพาะชุมชนแห่งนี้ค่ะหมู่บ้านน้ำเชี่ยวค่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านสองศาสนาค่ะแต่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์หลายอย่างมากเลยนะคะที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นนะคะที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกกันเลยดีกว่าค่ะ หนึ่งในสถานที่สำคัญของบ้านน้ำเชี่ยวนะคะก็คือวัดน้ำเชี่ยวหรืออีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือวัดอินทารามนั่นเองค่ะซึ่งที่นี่ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนนี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาด้วยค่ะวัดแห่งนี้นะคะมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่าสองร้อยปีแล้วล่ะค่ะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามค่ะและเมื่อรัชกาลที่ห้าได้มีการเสด็จประพาสมายังเมืองตราดนะคะก็ได้เสด็จมายังวัดแห่งนี้ด้วยค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกูจะพาคุณผู้ชมไปสักการะหลวงพ่อเหลือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชุมชนนี้ให้ความเคารพนับถือค่ะ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
จากวัดน้ำเชี่ยวนะคะ เดินมาไม่ไกลนักค่ะ เราก็จะมาถึงสถานที่สำคัญทางศาสนาของพี่น้องชาวมุสลิมใน ชุมชนแห่งนี้ค่ะ
Audio Jungle.
ตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดอันกุบบอลอนะคะ ซึ่งเป็นมัสยิดแห่งแรกของภาคตะวันออกในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ มีความเป็นมายาวนานกว่า สองร้อย ปีนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สาม ค่ะ ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันกับตอนที่มีการอพยพของชาวจาม หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าแขกจาม จากกัมพูชาจากเวียดนามค่ะ ซึ่งชาวจามนั้นก็เป็นบรรพบุรุษของชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ในชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวนั่นเองค่ะ
Audio Jungle.
ด้วยความที่วัดและมัสยิดอยู่ใกล้กันนั้นนะคะทำให้เราได้เห็นเลยค่ะ ว่าถึงแม้ว่าชุมชนแห่งนี้จะมีความแตกต่างทั้งทางเชื้อชาติและศาสนา แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นแตกแยกกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมกูจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ เราจะไปทำของว่างที่ขึ้นชื่อมากของที่นี่กันค่ะข้าวเกรียบยาหน้าค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอร่อยแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะพี่แหม่ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะข้าวเกรียบยาหน้าค่ะ
ใช่ค่ะข้าวเกรียบยาหน้าของว่างขึ้นชื่อของบ้านน้ำเชี่ยว
อ๋อ แล้วพี่แหม่มก็ต้องรู้แล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากๆเพราะว่าพี่แหม่มเป็นผู้จัดการพื้นที่พิเศษที่หมู่เกาะช้างแล้วก็พื้นที่เชื่อมโยงของอพทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วข้าวเกรียบยาหน้าค่ะพี่แหม่มมีความพิเศษยังไงอะคะ
ก็เป็นของว่างที่เป็นของท้องถิ่นนะคะเป็นของขึ้นชื่อบ้านน้ำเชี่ยว
อ๋อของที่บ้านน้ำเชี่ยวที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้ก็หาทานที่ไหนไม่ได้แล้ว
อืมมันมันหน้าตาเป็นมันเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อป่ะคะในความเข้าใจของกู๊ด
ในอ่ะกระบวนการแรกอันเนี้ยคล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อ
อ๋อค่ะ
เราเทแป้งไปใช่ไหมคะ แล้วก็ แต่มันจะต่างกันตรงกรรมวิธีต่อไปนี้ก็คือว่าจากข้าวเกรียบปากหม้อเราใส่เราใส่ไส้ลงไปเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เราจะต้องเอามาตากก่อนแป้งนี้จะต้องนำมาตากนะคะอันนี้ไม่สวย
ค่ะ อ๋อ
ตากเสร็จแล้ว ก็นำไปไปปิ้ง นิดหน่อย
อืม
แล้วก็เอามายาหน้า
ก็คือ ยาหน้านี่คือเหมือนกับเอามาใส่ใจใส่หน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือกระบวนการหลังจากนี้พอตากแล้วปิ้งแล้วนะคะ ก็จะมาใส่หน้า อันนี้คือหน้าของข้าวเกรียบนะคะ
อืม
ก็จะประกอบด้วย กุ้งผัดกับมะพร้าว
ค่ะ
ก็มีน้ำตาลอ้อยแล้วก็โรยด้วยต้นหอม จะลองทำ
ไหนๆมาถึงนี่ทั้งทีอะค่ะ เราอุตส่าห์มาถึงบ้านน้ำเชี่ยวแล้วก็เลยอยากจะลองทำดูอะค่ะพี่แหม่ม
ทดลองเลยค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะเอาเลยค่ะ
พอจะไหวไหมคะ
ตัก ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องให้น้ำอ่าให้ไอร้อนขึ้นมาก่อนให้
อันนั้น อ่าได้เลยได้เลยนะ
ให้เดือดจัดปะคะ
นี่เดือดจัดอยู่แล้วค่ะน้องกู๊ด
อ๋อเดือดจัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ตักแป้งเทใส่แล้วก็ทำให้มันเป็นกลม
อันนี้คือแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าน้องกู๊ดอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้เอาตักเลย พอประมาณนิดเดียวค่ะเขาบอกว่ายิ่งบางยิ่งอร่อย
ออก ยิ่งบางยิ่งบางยิ่งอร่อย
แล้วก็ต้องมีเทคนิคนะ
โอเคอันแรกเลยนะคะ
อ่าทำให้กลมๆค่ะน้องกู๊ดอ้าวน้องกู๊ดทำได้สวยมากเลยแล้วก็ปิดไว้จนแป้งสุกค่ะ
ประมาณนี้เนาะ อ๋อคล้ายๆกันเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ใช่อันนี้เราก็จะต้องเอาไปตากก่อน
อื
แล้วเดี๋ยวมาปิ้งอีกทีหนึ่งกรรมวิธีก็จะเยอะกว่า
ม ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เคยกินอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ลองอะค่ะ
อันนี้น่าจะสุกยังไงคะเอ๊ะแอบดู
อ่าได้แล้วน้องกู๊ด
สักนิดไหมอะ
Audio Jungle.
อืม อันนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ตอนนี้เรามาดูที่ตากเสร็จแล้วปิ้งเสร็จแล้วดีไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วเราจะได้รับประทานกัน
โอเคค่ะ
ว่าอร่อยขนาดไหน
Audio Jungle.
อ๋อ อันนี้ก็คือแห้งแล้วแล้วเราก็เอาไปปิ้งแล้วใช่ไหมคะอืม
ปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลายาหน้า
ยาหน้าก็คือเอาหน้ามาใส่ใช่ไหมคะ
วิธีใช่ค่ะวิธีการยาหน้าอันนี้คือน้ำตาลอ้อยนะคะ
ค่ะ
น้ำตาลอ้อยเราก็จุ่มมาสักหน่อยนึงแล้วเราก็มายาตรงนี้ให้มันให้มันอ่าให้
คือให้ไส้ติดใช่ไหมคะ
ก็คือให้มันมีรสด้วยเพราะว่า
อ๋อค่ะ
ว่าน้ำนี่มันจะเป็นหวานหวานนะนะคะ ก็
น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อยอันนี้ก็ปริมาณก็แล้วแต่ชอบจะชุ่ม
อืมค่ะ
อ่าก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้อันนี้เราก็ใช้ก้านกล้วย ก้านกล้วยมามาเป็น
เป็น เป็นแปรงแบบธรรมชาติ
ตัวยาเป็นแปรงใช่ค่ะเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืมค่ะ
อ่าอันนี้นะคะนี่คือน้ำตาลเสร็จแล้วก็จากน้ำตาลก็เป็นหน้ากุ้ง
ค่ะ กุ้งกับมะพร้าวที่เอามาคั่วกันจนหอมใช่ไหมคะ
กุ้งกับมะพร้าวใช่ใช่ค่ะอันนี้ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยค่ะ
อ๋อจริงๆกูจำได้แล้วค่ะกูดเคยมาทานที่นี่แล้วค่ะเมื่อตอนนั้นที่มาเที่ยวที่บ้านน้ำเชี่ยวนึกออกแล้วค่ะ
อ๋อนึกออกแล้วใช่ไหมคะค่ะค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำเองค่ะตอนนั้นที่ทานเองบอกเลยว่าอร่อยดีค่ะ
ค่ะก็นี่ใส่หน้ากุ้งเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็โรยด้วยอ่ะไม่มีเอามือนะ
ผักชีต้นหอมใช่ไหมคะ
ต้นหอมอย่างเดียวค่ะ
อ๋อต้นหอมอย่างเดียว
ค่ะ อันนี้ก็เสร็จกรรมวิธีก็ก็เสร็จนั่นหนึ่งแผ่น
อืมน่าทานมากเลยค่ะ เอ๊ะพี่แหม่มคะ เมื่อครั้งที่แล้วที่คุณมาบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ย เพราะว่าเป็นเหมือนกับโฮมสเตย์เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นกลุ่มท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในการทำโฮมสเตย์ในการทำกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ทางอพทเนี่ยได้เข้ามามีส่วนในการทำพัฒนาที่อื่นอีกไหมอะคะ
ที่เด่นแล้วก็เอ่อเป็นต้นแบบในเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนอีกชุมชนหนึ่งก็คือที่ที่เกาะช้าง
ค่ะ
บ้านสลักคอก
Audio Jungle. Audio Jungle.
ขนมดูน่าทานมากเลยค่ะพี่แหม่มเอาเป็นว่าหลังจากนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยพี่แหม่มบอกว่ามีอีกที่หนึ่งที่เป็นชุมชนตัวอย่างของที่อพทที่ตราดเหมือนกันก็คือชุมชนบ้านสลักคอกใช่ไหมคะ
ใช่ บ้านสลักคอกค่ะ
ฟังแล้วอยากไปมากเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านเนี่ยก็อยากไปเหมือนกันงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยต้องขออนุญาตให้พี่แหม่มเนี่ยพากู๊ดกับคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่สลักคอกเหมือนกันนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีอย่างยิ่งแต่ถึงเวลาทานขนมกันดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะกูกับพี่แหม่มเนี่ยขอมาลิ้มลองฝีมือของตัวเองบ้างนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะที่ชุมชนบ้านสลักคอกค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวกินกันดีกว่าค่ะ
Audio Jungle.